สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิศรพระเครื่องนะครับ วันนี้ผมมีสมเด็จนะครับหลวงปู่โต๊ะมาแนะนำอีกหนึ่งรุ่นนะครับ เป็นสมเด็จพุทโธนะครับ สร้างปี สองห้าศูนย์เจ็ด นะครับ ด้านหลังจะเป็นหลังยันเถาะเนาะเป็นยันโบราณนะครับ ที่ฤาษีร้อยแปดตนนะครับ ร่วมบริกรรมคาถาชักยันนะครับ ศักดิ์สิทธิ์ มีพุทธคุณนะครับ ด้านป้องกันภัยเนาะโรคร้ายนะครับ ภัยจากร้ายศาสตร์ศาสตร์มืดนะครับ ก็มีเรื่องเล่าว่าในอดีตนะครับ หลวงปู่โตท่านประสบเคราะห์เนาะประสบเคราะห์กรรมเป็นโรคร้ายถึงขั้นวิกฤตเลยนะครับ ในวาระนั้นท่านอธิษฐานจิตนะครับ ตั้งน้ำหนึ่งแก้ว ว่าหากมีบุญได้รอดจากภัยในครั้งนี้นะครับ ขอให้นิมิตเห็นเห็นพระนะครับ คืนนั้นท่านนิมิตถึงหลวงพ่อบ้านแหลมนะครับ ซึ่งเป็นพระบ้านเกิดของท่านเนาะเมื่อผ่านคืนนั้นก็บริกรรมคาถายันทอนะครับ ฉันน้ำฉันน้ำในแก้วนั้นนะครับ และอาการก็ดีขึ้นหลังจากนั้นนะครับ ท่านจึงดำริให้จะสร้างนะครับ พระรุ่นนี้ขึ้นมานะครับ ใช้ยันเถาะหรือยันพุทโธนะครับ เรียกได้สองแบบเนาะเพื่อให้ญาติโยมได้ใช้พุทธคุณนะครับ จากยันนี้กันนะครับ ก็เป็นเรื่องเล่าขานอีกหนึ่งหนึ่งเรื่องเนาะที่ หลวงปู่โตนะครับ ท่านเสกนะครับ แล้วก็มีเรื่องเล่าขานกันต่อๆกันมาเนาะนะครับ ก็เป็นพระรุ่นนี้เลยนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นพิมพ์สมเด็จนะครับ สมเด็จพุทโธนะครับพลิกมาด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันเถาะนะครับ ก็เรื่องสุขภาพเนาะป้องกันโรคภัยนะครับโรคภัยไข้เจ็บนะครับ ก็ไว้ใช้พุทธคุณกันพี่นะครับ ดีนักแล แล้วก็เป็นพระเป็นพระที่ท่านหลวงปู่โตท่านปลุกเสกด้วยนะครับ ออกในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ สองพันห้าร้อยเจ็ด เนาะนะครับ เนื้อหามวลสารก็เป็นได้มวลสารนะครับ ที่ท่านหลวงปู่โตท่านปลุกเสกแล้วก็ท่านหลวงปู่ท่านเองปลุกเสกด้วยตัวท่านเองด้วยนะครับ ก็เป็นอีกรุ่นหนึ่งเลยที่น่าไว้ใช้พุทธคุณนะครับ ราคายังไม่ข้ามหมื่นนะครับ ก็สามารถเก็บไว้ใช้พุทธคุณกันได้นะครับสำหรับด้านหน้าเป็นพิมพ์พิมพ์สมเด็จเนาะด้านหลังก็จะเป็นยันเถาะเดี๋ยวมาตีกล้องให้พี่ๆได้รับชมกันละกันนะครับสำหรับเนื้อหามวลสารนะครับ ในในพระรุ่นนี้เนาะอ่ะประมาณนี้แล้วกันอ่านี้เลยนะครับ มีเม็ดมวลสารนะครับ ขึ้นเท่าองค์นะพี่นะ เป็นเม็ดเป็นเม็ดนะครับ เนื้อออกแห้งๆนะครับ จะไม่ได้ เนื้อออกแห้งๆนะครับ จะไม่ได้ฉ่ำจะไม่ได้สวยเนาะ เพราะว่าเป็นเนื้อแบบปีแบบพระปีลึกเลยนะครับ เป็นรุ่นที่ทานหลวงปู่เลยนะครับ เนื้อหามวลสารนะครับ ขึ้นแบบทั่วองค์นะพี่นะเป็นเม็ดนะครับเม็ดมวลสารเนาะขึ้นทั่วองค์เลย นี่เห็นไหมเม็ดมวลสารนะครับเป็น มวลสารที่หลวงปู่ท่านจัดเตรียมด้วยตัวของท่านเองแล้วก็ปลุกเสกด้วยตัวของท่านเองด้วยนะครับ ไว้ใช้พุทธคุณนะครับแทนรุ่นหลักๆได้เลย นะครับ สวยพี่พระสวยเดิมมากนะครับไม่ได้มีหักไม่ได้มีกระเทาะไม่ได้มีบิ่นเนาะ พระเดิมๆเลยนะครับเนื้อหามวลสารก็จัดจ้านเลย นะครับแห้งๆถึงยุคถึงสมัยนะครับ ร่องรอยตัวตัดนะครับ พระเดิมมากพี่ปกติเจอกระเทาะบ้างอะไรบ้างนะครับองค์นี้แบบเต็มเลยนะครับ นี่ น้องพยายามส่องนะครับส่องขอบส่องทุกมุมนะครับเนื้อหาเม็ดมวลสารเนาะ อันนี้เลยเม็ดมวลสารนะครับดำๆคมติดชัดนะครับเป็นเม็ดเป็นเม็ดมวลสารขึ้นทั่วองค์นะครับด้านหลังก็จะเป็น เรียกได้สองอย่างเนาะยันเถาะกับยันพุทโธนะครับก็เป็นยันเดียวกันนะครับพุทธคุณนะครับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บเนาะนะครับป้องกันศาสตร์มืดนะครับ สวยคมชัดเลย นี่เลยนะครับยันเถาะ ก็เป็นพระอีกหนึ่งรุ่นนะครับที่ น่าใช้นะครับบูชาสะสมไว้นะครับ หรือไม่ก็เลี่ยมนะครับไว้ใช้พุทธคุณได้พี่ เม็ดมวลสารนะครับขึ้นทั่วองค์นะเป็นเม็ดดำบ้างขาวบ้างนะครับเป็นเม็ดเป็นเม็ด ขึ้นทั่วองค์เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตซูมให้พี่ๆดูแล้วกันนะครับเราส่องไปแล้วเนาะ อ่ะประมาณนี้แล้วกัน สำหรับเนื้อหามวลสารนะครับเนื้อแห้งๆนะครับคล้ายๆอ่าสมเด็จอ่าพิมพ์จานลอยเนาะคล้ายๆจานลอยนะครับ นี่ ก็เป็น นะครับเนื้อหามวลสารที่ท่านหลวงปู่โตเลยแล้วก็ปีก็ลึกด้วยนะครับปีศูนย์เจ็ด สองห้าศูนย์เจ็ดนะครับ ซึ่งท่านหลวงปู่ท่านปลุกเสกด้วยนะรุ่นนี้ น่าเอาเก็บไว้ใช้พุทธคุณพี่นะครับเก็บสะสมได้ไว้ใช้พุทธคุณได้นะครับเก็บได้ยาวๆเลย เนื้อหามวลสารจัดจ้านนะครับ ประมาณนี้เลย นะครับ ก็มีประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้ก็ได้มาแค่องค์เดียว แล้วก็เอามาทำคลิปแบ่งปันให้พี่ๆได้รับชมกันด้วยนะครับสำหรับ รุ่นนี้นะครับ สมเด็จพุทโธนะครับ หลังยันเถาะหลักหรือหลังยันพุทโธนั่นเองนะครับ ก็น่าจะมีเท่านี้แหละนะครับสำหรับรุ่นนี้ นะครับ นี่พระพิมพ์สวยมากพี่เดี๋ยวยังไงน้องจะขึ้นรูปให้พี่ๆได้ดูอีกทีแล้วกันนะครับสำหรับท้ายคลิปเนาะ แล้วก็เดี๋ยวน้องจะส่องนะครับมวลสารไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ ได้เห็นชัดๆกันอีกทีแล้วกันเนาะ นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้เนาะนะครับ น้องได้มาแค่องค์เดียวพี่เปิดแบ่งปันให้พี่ๆได้เช่าหาบูชากันอยู่ที่นะครับ มีองค์เดียวได้มาองค์เดียวพี่ราคาเดียวเลย ราคาเดียวเลยนะครับ เปิดแบ่งปันอยู่ที่ แปดพันห้าร้อย บาทพี่ เอา แปดพันห้าร้อย บาทพร้อมจัดส่งนะครับ เดี๋ยวน้องจะแถมภาพถ่ายนะครับ หลวงปู่เนาะขนาด น่าจะครึ่งนิ้วนะครับ เป็นภาพถ่ายออกวัดถ้ำสิงโตทอง นะครับ นี่เลยเดี๋ยวน้องแถมให้พี่ๆละกันหนึ่งใบนะครับ แถมคู่กับพระแบบนี้ไปให้เลย ก็สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีเท่านี้เนาะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าละกัน ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากพี่ๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ สวัสดีครับ